สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ผมได้มีโอกาสนั่งสมาธิ แล้วการนั่งสมาธิของผมครั้งนี้เนี่ยเกิดปัญญาได้ด้วยตนเอง คือระหว่างที่ผมนั่งสมาธิไปเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยได้วางหนังสือสวดมนต์เนี่ย เอาไว้เหมือนกับหนังสือพิมพ์ที่วางเอาไว้ในด้านนี้คือคุณจะเห็นว่าหนังสือเนี่ยนะครับ จะมีด้านที่ว่าเราเปิดช่วงเนี้ยใช่ไหมครับทีเนี้ยเวลาด้านเนี้ยโดนลมเนี่ย จะกระพือใช่ไหมฮะกระพือแล้วก็เปิดขึ้นมา แบบอย่างนี้เป็นต้นคือจะกระพืออย่างเงี้ยปึ๊บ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 อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยจึงทำให้ผมเกิดปัญญาอย่างนี้ว่า ตรงนี้นะครับดูที่หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เนี่ย เวลาที่ถูกลมเนี่ยนะครับ คืออันนี้ผมเปรียบเทียบ เป็นเหตุการณ์จำลองเหมือนกับที่ผมนั่งสมาธิเมื่อกี้ แล้วผมได้เจอเหตุการณ์คือหนังสือสวดมนต์ที่ดูถูกลมอะครับแล้วก็เปิดปึ๊บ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 ขึ้นมาทีนี้ผมก็เลยจำลองเป็นหนังสือพิมพ์ คือเห็นไหมครับว่าหนังสือพิมพ์เนี่ย พอถูกลมแล้วเนี่ยจะกระพือใช่ไหมครับ เหมือนกับจิตใจของคนเราเนี่ยนะครับใช่ไหมครับที่ว่าเวลาที่จิตใจเราเนี่ยมีกิเลสลมเนี่ยมากระทบกระทั่งเราเนี่ย เราก็พร้อมที่จะทำตามในสิ่งที่มากระทบกระทั่งกับเราก็เหมือนจิตใจคนไงครับใช่ไหมครับพอมันไม่มีความสงบไม่มีสติเนี่ยพออะไรก็ตามมากระทบกระทั่งเนี่ยเราก็จะสั่นไหวเหมือนกับที่เราเห็นนี่ไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีความสงบเนี่ยครับมันก็จะสามารถทำให้ ไม่หวั่นไหวครับเห็นไหมครับ พอเรามีความสงบปั๊บเนี่ย ใช่ไหมครับหันมาทางทิศทางที่ถูกต้องเมื่อกี้หันในทางทิศทางที่ผิด เนี่ยครับจิตใจของคนเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยครับคือธรรมชาติ เราจะเห็นได้ชัดจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ใช่ไหมครับเราจะเห็นได้ชัดจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมชาตินะครับมีรอบตัวเราอยู่แล้วทั้งชีวิตประจำวันเราทั้งใดๆทั้งทุกอย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่า เราจะต้องมีความสงบตรงนี้ครับคือ หนทางที่ถูกต้อง และเราก็จะไม่ทุกข์ครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอระหว่างการนั่งสมาธิ ในชั่วขณะหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือการเกิดปัญญาโดยฉับพลันนั่นเองครับ วันนี้ผมนายสิริวัฒน์นะครับโรจนธนาทรัพย์ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังครับ